สำหรับโค้ดของข้อนี้นะคะ จะเป็นการกำหนดขา D6 และ D5 ก็คือขาของ LED 1 และ LED 2 นะคะ แล้วก็ขา D7 จะเป็นขาสำหรับสัญญาณจากการกดปุ่มนะคะ โดยไฟ LED นะคะ การควบคุม LED นะคะ กดครั้งที่ 1 ไฟ LED ดวงที่ 1 จะเปิด กดครั้งที่ 2 ไฟ LED ดวงที่ 2 จะเปิด และ LED ดวงที่ 1 จะปิด กดครั้งที่ 3 ไฟ LED ดวงที่ 1 เปิด และไฟ LED ดวงที่ 2 ปิด และกดครั้งที่ 4 นะคะจำนวนการกดจะถูกรีเซ็ตเป็น 0 นะคะ แล้วก็เราก็จะตั้ง delay มีการหน่วงเวลาที่ 200 มิลลิวินาที หลังจากการกด
การต่อ LED นะคะนำหลอด LED ทั้งสองมาเสียบบนบอร์ดทดลองนะคะ โดยให้ขาของแต่ละหลอดอยู่คนละแถวกัน หาขาบวกนะคะ ขาที่ยาวกว่านะคะของ LED ทั้งสองหลอดนำตัวต้านทานตัวที่ 1 และตัวที่ 2 มาเสียบด้านปลายด้านหนึ่งต่อกับขาบวกของ LED ดวงที่ 1 และดวงที่ 2 ใช้สายจำต่อจากขา D6 ของบอร์ด ESP8266 ไปยังปลายอีกด้านของตัวต้านทานตัวแรกนะคะสำหรับ LED ตัวที่ 1 แล้วก็ใช้สายจำต่อจากขา D5 ของบอร์ด ESP8266 ไปยังปลายอีกด้านของตัวต้านทานตัวที่ 2 นะคะ ก็คือ LED 2 ใช้สายจำอีก 2 เส้นต่อจากขาลบขาที่สั้นนะคะของ LED ทั้งสองดวงเข้ากันกับ GND ก็คือขากาวนะคะของบอร์ด ESP8266 การต่อปุ่มกดนะคะ button นะคะนำปุ่มกดมาเสียบบนบอร์ดทดลองนะคะ โดยใช้สายจำเส้นหนึ่งต่อจากขาข้างใดข้างหนึ่งของปุ่มกดนะคะ เข้ากับ D7 ของบอร์ด ESP8266 แล้วก็ใช้สายจำอีกเส้นหนึ่งต่อจากขาของปุ่มกดอีกด้านเข้ากับ GND ของบอร์ด ESP8266 นะคะ